ต่อสีขาวเลยใบเตย
ขณะนี้เป็นการแข่งขันรายการที่226 วิ่ง วิบาก 2000 เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่1 ธัญธร ศรีก่ำ สังกัดสระบุรี ช่องวิ่งที่2 จุฑามาศ แสงจันดา สังกัดสระบุรี ช่องวิ่งที่3 สิริวิมล กัวกำจัด สังกัดอยุธยา ช่องวิ่งที่4 ณัฐชาพร ผลทวีเทียนโชติ สังกัดอยุธยา และช่องวิ่งที่6 ฉัตรชนก จันยวง
อืม
สังกัดลพบุรี
ขาเขาเจ็บอยู่ไหมเนี่ย
ตามรอบขามาใจเย็นใจเย็น ใจเย็นตามรอบขา ค่อยๆดึงไปค่อยๆดึงไป
จะไปแล้วน่ะพี่อ้ำ
บังลมบังลม aerodynamic
เข่าไม่เป็นไรใช่ไหม
ล็อกไว้แล้ว ที่โยกัน
กลัวเสียจังหวะ
หนาวหน้าหนาว ใจเย็น
เขียวได้เรื่อยๆเขียว
ตามรอบขาเรา ตามรอบขาเราเขานำอย่างนำให้เขาไปก่อน เออ ให้เขาไปก่อน
จะเกี่ยวกับล้มไหมเนี่ย
ตามรอบมามาตามรอบมา แขน แตกไปทั้งหมดแล้ว ยื่นมาก่อนยื่นมาก่อน ตามรอบเรา
เจ็บมั้ยน่ะ
ตามเกมนะ <coughs> โน้มหน่อยโน้มหน่อยรอบไม่ได้ โน้มหน่อย โดนกวนหลายรอบแล้ว เหยียบมาเหยียบมา แขน เดี๋ยวรอบขา
เขียวมาได้เขียว
สุดท้ายแล้วขยับนะขึ้นรั้วนี่แล้วขยับเลย หลังมาติดแล้วโน้มหน่อย หลังมาติดแล้วโน้มหน่อยเฮ้ย
ไปเขียวขยับเลย
แขนด้วยใช้แขน
เร็วเขียวขยับหน่อย เขียวสปิน
มามามา มา
เขียวมาเขียว
แขนหน่อย เอาขยับหมดเลย หมดเลย ไป
เขียวมาเขียว
หมดแล้ว เอาฝึกดึงไปฝึกไป
เขียวสปินเขียว
ดึงไป
สุดท้ายแล้ว
ดึงไป ดึงไป แขนช่วยหน่อย
ไป50ท้าย
ไป
สปินเก้าไป เร็วไป ได้แล้วอ่ะ อีกนิดนึงลูกจะก้าวแล้ว เวลาดีแล้วไว้สายจะก้าวแล้วจะก้าวแล้ว
เจ็บเข่าหรือเปล่าน่ะ
เอ้ย
ไปดูแล้ว
ตัน ให้เขาเข้าก่อนนะให้เขาเข้าก่อนวิ่งไปวิ่งไป พอดีครับพอดี
บ้านนี้ บ้านนี้ ขอเชียร์เก่งมากเลยบ้านเนี้ย เออล้าแล้ว
นี่ซ้อม รับแซงนิดหน่อย
เก่งแล้ว